เรื่องเล่าผีเมื่อม่านบางกั้นโลกวิญญาณเปิดออก สวัสดีครับทุกท่าน ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับจากประสบการณ์จริง ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับอีกมิติหนึ่งของโลกที่ซ่อนเร้นอยู่รอบตัวเรา เรื่องราวนี้เป็นของคุณเอ๋ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บป่วยแสนสาหัส และการเปิดประตูสู่โลกที่คนธรรมดามองไม่เห็น โลกของวิญญาณ วัยเด็กกับเงาปริศนา คุณเอ๋เล่าว่าประสบการณ์แรกของเธอกับสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเรียนประถมสอง ตอนที่ไปเยี่ยมคุณย่าที่บ้านเก่าในมีนบุรี บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่มีกลิ่นอายของอดีตอบอวลอยู่ทุกซอกมุม คืนหนึ่ง ขณะที่คุณเอ๋กำลังเดินผ่านครัว เธอเหลือบไปเห็นเงาดำทะมึน รูปร่างสูงใหญ่ ไร้ใบหน้ากำลังแอบมองออกมาจากหลังโอ่งข้าวสารใบใหญ่ในมุมมืดของครัว หัวใจของเด็กน้อยเต้นระรัวด้วยความกลัว เธอรีบวิ่งไปหาแม่และเล่าให้ฟัง แม่ของเธอถอนหายใจยาวๆ ก่อนจะบอกว่า นั่นอาจจะเป็นวิญญาณของน้าหนุ่มก็ได้ลูก เขาเสียไปตั้งแต่ยังเล็กๆที่บ้านหลังนี้แหละ คำบอกเล่าของแม่ยิ่งทำให้คุณเอ๋ขนลุกซู่ เพราะน้าหนุ่มที่ว่าคือลูกของคุณย่าที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเป็นทารก แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ในทริปเดียวกันนั้นเอง วันหนึ่ง คุณเอ๋ออกไปเล่นบริเวณต้นมะขามใหญ่หน้าบ้าน ต้นมะขามต้นนั้นสูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาจนดูขรึมขลัง ทันใดนั้น เธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดไทยสีเขียวงดงาม ผมยาวสลวย เดินออกมาจากโคนต้นมะขาม หญิงสาวคนนั้นยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน และกวักมือเรียกให้ไปเล่นด้วย หัวใจของคุณเอ๋เต้นรัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวเสียทีเดียว แต่เป็นความรู้สึกประหลาดที่ดึงดูดให้เธออยากเดินเข้าไปหา โชคดีที่แม่ของเธอออกมาเห็นพอดี และรีบดึงมือเธอกลับบ้านทันที พร้อมกับบอกว่า นั่นอาจจะเป็นนางไม้ได้นะลูก อย่าไปยุ่งกับเขาเชียว การคะนองที่นำมาสู่หายนะ เวลาผ่านไป คุณเอ๋ย้ายมาอยู่ที่นนทบุรี และด้วยความเป็นเด็กซุกซน เธอได้ทำสิ่งที่คาดไม่ถึง วันหนึ่ง เธอไปเล่นบริเวณศาลพระภูมิห้าหลังที่ตั้งอยู่ใกล้บ้าน ด้วยความคึกคะนองและความไม่รู้ เธอได้ปัสสาวะใส่บริเวณรอบๆศาลเหล่านั้น โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำนั้นจะนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ ไม่นานหลังจากนั้น คุณเอก็เริ่มประสบกับเหตุการณ์ประหลาดในยามค่ำคืน เธอจะรู้สึกเหมือนถูกผีอำ ขยับตัวไม่ได้ และเห็นผู้ชายสองคนแต่งตัวคล้ายชาวนาปรากฏตัวขึ้นในห้อง คนหนึ่งสั่งให้อีกคนลากเธอออกไป เธอรู้สึกถึงแรงดึงที่ขา ราวกับถูกลากไปตามพื้น ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับไป และตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่นอกห้องนอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเธอเริ่มหวาดผวาที่จะหลับตาลงในยามค่ำคืน โรคประหลาดและคำทำนายจากพระ หลังจากเหตุการณ์ประหลาดเหล่านั้นไม่นาน คุณเอก็เริ่มมีอาการปวดคอและไหล่อย่างรุนแรง อาการปวดร้าวไปทั่วร่างกาย จนต้องไปพบแพทย์ แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคไขข้อรูมาตอยด์ซึ่งเป็นโรคที่หาได้ยากมากในเด็ก อาการของเธอทรุดลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจะลงจากรถเมล์เธอก็พลัดตกลงมา สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือ เวลาเหมือนหยุดนิ่งรอบตัวเธอทำให้เธอสามารถลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วโดยไม่รับบาดเจ็บรุนแรง และมีเสียงกระซิบข้างหูว่า ลุกขึ้นสิ เมื่ออาการไม่ดีขึ้น แม่ของคุณเอ๋จึงพาเธอไปหาพระรูปหนึ่ง พระรูปนั้นได้ทำพิธีดูน้ำมนต์และภาพที่ปรากฏในน้ำมนต์คือศาลพระภูมิห้าหลัง พระท่านบอกว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในศาลเหล่านั้นโกรธเคืองมาก เพราะสถานที่นั้นเคยเป็นลานประหารในสมัยก่อน และวิญญาณเหล่านั้นมีฤทธิ์อำนาจมาก พระท่านยังได้ทำพิธีเสี่ยงทาย โดยวางเหรียญไว้บนท้องของคุณเอ๋ และเหรียญนั้นก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พระท่านบอกว่าวิญญาณเหล่านั้นต้องการชีวิตของคุณเอ๋ และให้เลือกเอาว่าจะยอมตายหรือพิการไปตลอดชีวิต แม่ของคุณเอ๋ตัดสินใจเลือกให้ลูกพิการเพื่อรักษาชีวิตไว้ พระท่านยังกล่าวถึงกรรมเก่าที่คุณเอ๋เคยทำไว้ในอดีตชาติ คือการทำร้ายสัตว์ปีก การรักษาที่แปลกประหลาดและพรสวรรค์ที่แลกมา คุณเอ๋เริ่มเข้ารับการรักษาด้วยแพทย์แผนโบราณ โดยการดื่มน้ำสมุนไพรต้ม ซึ่งทำให้เกิดสิ่งประหลาดขึ้น เธอเริ่มขับถ่ายเอาสารคล้ายพังผืดออกมาจำนวนมาก พระท่านบอกว่านี่คือผลของลมเพลมพลัด หรือคุณไสยที่ถูกส่งมา แม้ความเจ็บปวดจะทุเลาลงหลังจากการรักษา แต่ข้อต่อของเธอกลับยึดติดจนไม่สามารถเดินได้ แพทย์แผนปัจจุบันต่างงงงๆ เพราะผลการตรวจทางการแพทย์แสดงให้เห็นว่าข้อต่อทุกส่วนของเธอยังคงทำงานได้ปกติ แต่เธอกลับเดินไม่ได้ คุณเอ๋เชื่อว่า แม้ร่างกายของเธอจะถูกพรากความสามารถในการเดินไป แต่เธอกลับได้รับพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งมาแทน นั่นคือความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เธอเริ่มมองเห็นวิญญาณ และยังมีความสามารถในการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า โดยเฉพาะเรื่องการสูญเสีย เธอเล่าถึงเหตุการณ์ที่น่าเจ็บปวดครั้งหนึ่ง เธอเห็นภาพสามีของเพื่อนจะเสียชีวิต แต่เมื่อพยายามเตือนเพื่อนกลับเข้าใจผิด และท้ายที่สุดเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นจริงตามที่เธอเห็น คุณเอ๋ยังคงมองเห็นวิญญาณอยู่เสมอ เธอเคยเห็นวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านของเธอ คอหักผิดรูป ก่อนที่จะได้รับข่าวว่าชายคนนั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ โดยมีอาการคอหักเช่นเดียวกัน บทสรุป โลกที่ซ้อนทับกัน เรื่องราวของคุณเอ๋เป็นเครื่องเตือนใจว่า โลกที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้ออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของความเป็นจริง ยังมีมิติอื่นที่ซ่อนอยู่ และบางครั้งการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเรา ก็อาจส่งผลต่อกลับมาในรูปที่เราคาดไม่ถึง คุณเอ๋เชื่อว่าความสามารถในการมองเห็นสิ่งลี้ลับของเธอ อาจเป็นพรที่ถูกมอบให้ เพื่อให้เธอใช้มันช่วยเหลือผู้อื่น หรือเป็นหนทางให้เธอได้เข้าใจโลกและชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า บางทีม่านบางๆที่กั้นระหว่างโลกของเรากับโลกของวิญญาณ อาจจะไม่หนาอย่างที่เราคิด และบางครั้งมันก็เปิดออก เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง